สวัสดีค่ะ มาดูแนวทางเลขคำนวณหวยลาวนะคะ งวดสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมค่ะ ชุดแรกที่ลงให้นะคะ เป็นชุดตัวเลข 4 ตัวนะคะ เริ่มคำนวณวันแรกเลย งวดแรกก็คือของวันที่ 15 นะคะ 15 19 22 ค่ะ ก็จะเป็นตัวเลข 3 งวดนะคะ ที่เราลงไว้ให้ 3 งวดย้อนหลังนะคะสำหรับสถิติ แล้วก็รวมงวดล่าสุดก็จะเป็น 4 งวดนะคะ สูตรบางตัวนะคะ เดินดีมาก บางตัวก็มีสถิติยาวนะ บางตัวก็สั้น 3-4 งวดประมาณนี้นะคะ งวดแรกของวันที่ 15 สูตรที่ 1 นะคะ ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 3 1 คูณ 3 ได้เท่ากับ 3 หลักหน่วยค่ะ 1 บวก 6 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 10 10 บวก 3 ได้เท่ากับ 13 สูตรที่ 2 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักพัน หลัก 10 คูณด้วย 2 ค่ะ บวกด้วย 2 คงที่นะคะ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 10 สูตรที่ 3 ใช้หลักหมื่นคูณด้วย 2 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 หลัก 10 คูณด้วย 2 นะคะ ก็ได้ 0 คูณ 2 ได้เท่ากับ 0 หลักหน่วยเท่ากับ 3 บวกด้วย 2 ค่ะ 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 2 ได้เท่ากับ 7 สูตรที่ 4 หลักหมื่นเท่ากับ 1 หลักพันเท่ากับ 6 หลัก 10 เท่ากับ 0 คูณ 3 ได้ 0 หลักหน่วยเท่ากับ 3 บวกด้วย 7 1 บวก 6 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 10 10 บวก 7 ได้ 17 เราได้ 3077 นะคะ ผลของวันที่ 19 ออกมาเป็น 0773 รอบนี้ได้เฉพาะหลัก 10 นะคะ ที่ได้ตรงหลัก นอกนั้นก็สลับตำแหน่งกันอยู่นะคะ ต่อไปของงวดวันที่ 19 หลักหมื่น สูตรที่ 1 หลักหมื่นนะคะ ใช้เลข 0 หลักพันก็เป็นเลข 0 หลักร้อยคือ 7 คูณ 3 เป็น 21 หลักหน่วยก็เป็นเลข 3 1 บวก 3 ได้เท่ากับ 4 สูตรที่ 2 นะคะ ใช้หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักพันเท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็หลัก 10 คือ 7 คูณ 2 ได้เท่ากับ 14 บวกด้วย 2 คงที่ค่ะ 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 สูตรที่3นะคะหลักหมื่นคูณด้วย2ค่ะ0คูณ2ได้เท่ากับ0หลัก10คือ7คูณ2ได้เท่ากับ14หลักหน่วยนะคะเป็นเลข3บวกด้วย2คงที่ค่ะ4บวก3ได้7 7บวก2ได้เท่ากับ9สูตรที่4หลักหมื่นเป็น0ค่ะ หลักพันเป็น0หลัก10เป็น7คูณ3เป็น21หลักหน่วยเท่ากับ3นะคะแล้วก็บวกด้วย7 1บวก3ได้4 4บวก7ได้11นะคะ4 6 9 1นะคะแล้วก็ผลก็คือ9164รอบนี้โต๊ดหมดเลยนะคะไม่มีตัวตรงเลยนะได้ชุดสลับเท่านั้นนะคะ ต่อไปงวดของวันที่22ค่ะ สูตรที่1นะคะใช้เป็นเลขหลักหมื่นนะคะคือเลข1หลักพันเท่ากับ9หลักร้อยเท่ากับ1คูณด้วย3หลักหน่วยเท่ากับ4บวกเลยนะคะ1บวก9ได้10 10บวก3ได้13 3บวก4ได้เท่ากับ7สูตรที่2นะคะหลักหมื่นคูณด้วย2หลักพันนะคะ หลัก10คูณด้วย2 6 2ได้12ค่ะ บวกได้2คงที่2บวก9ได้11 11บวก2ได้13 3บวกกับ2ได้เท่ากับ5สูตรที่3หลักหมื่นคูณด้วย2 1คูณ2ได้เท่ากับ2หลัก10คือ6คูณ2ได้12หลักหน่วยเท่ากับ4บวกด้วย2นะคะ2บวก2ได้4 4บวก4ได้8 8บวก2ได้เท่ากับ10สูตรที่4นะคะใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน หลัก10คูณด้วย3นะคะ6 3ได้เท่ากับ18บวกด้วย7 1บวก9ได้10 10บวก8ได้18 8บวก7ได้เท่ากับ อ๋อหลักหน่วยเป็น4นะคะหลักหน่วยไม่ใช่หลักหน่วยเราตกหลักหน่วยไปตัวหนึ่งเนาะก็ต้องบวกกับหลักหน่วยอีกตัวหนึ่งนะคะคือ4 1บวก9ได้10บวก8ได้18นะคะ8บวก7ได้15 5บวก4ได้เท่ากับ9 4 5 0 9นะคะ วันที่26ไม่ใช่4 7509นะคะผลก็คือ7509ได้ครบทั้ง4ตัวนะคะแล้วก็ตรงหลักแล้ว ต่อไปของวันที่26นะคะหลักหมื่นเนี่ยจะเท่ากับ7หลักพันนะคะก็เป็นเลข7หลักร้อยคูณด้วย3 5 3ได้15หลักหน่วยคือ9 7บวก7ได้14 4บวก5ได้9 9บวก9ได้18สูตรที่2นะคะหลักหมื่นคูณด้วย2ค่ะ7 2ได้14หลักพันเท่ากับ7หลัก10เท่ากับ0คูณ2นะคะแล้วก็2นะคะเลขคงที่4บวก7ได้11บวก2ได้เท่ากับ13สูตรที่3นะคะหลักหมื่นคูณด้วย2 7 2ได้14หลัก10คูณด้วย2ได้เท่ากับ0หลักหน่วยเท่ากับ9บวกด้วย2นะคะ4บวก9ได้13 3บวก2ได้เท่ากับ5สูตรที่4ใช้หลักหมื่นหลักพันหลัก10คูณด้วย3หลักหน่วยบวกด้วย7 7บวก7ได้14 4บวก9ได้13นะคะ3บวก7ได้เท่ากับ10เกือบไปไม่รอดนะ8350นะคะ2ตัวที่เราจะจับได้มันก็จะได้ตามนี้เลย83 85นะคะ80 35 30นะคะแล้วก็50 3ตัวนะคะ835 830 850นะคะแล้วก็350ก็จะได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางของงวดวันที่29ค่ะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ